โอเค สวัสดีครับคุณสุขทุกท่านฮะ วันนี้ก็พาไปดูว่าเฮ้ย GM แม่งแจกตัวละครฟรีกี่ตัวแน่ๆนะก็วันนี้ก็พาไปดูอ่ะก็ มันเพิ่งได้มานะ7 วัน เฮ้ย What the fuck 7 วัน อะไรวะเนี่ย GM โอ้7 วัน ก็ จะไปรับมาฮะ เปลือง ก็ GM ไม่แจกอะไรเนาะก็ตอนเปิดเนี่ย แต่ว่ากิจกรรมนี้มันตรงที่ผมบอกไว้นะเออ แต่ว่าที่ตัวละครที่เขาไม่แจกฟรีอะมันตรงไหนเนี่ยซึ่งแบบ ไอ้ตรงนี้มันอันนี้มันเป็นบั๊กซ้ำมันตัวนั้นมันเป็นบั๊กมันเป็นบั๊ก แล้วก็ คือหนึ่งอ่ะผมสุ่มไปสูตรนี้อย่างก็หนึ่งนะ แล้วสุ่มสูตรนี้อย่างเนี่ยเรามันก็คนใส่ก็ ยังไม่ได้สักทีเลยฮะเกลือรัวๆแม่งจะกินปืนมารัวๆเลย แล้วก็เป็นกิจกรรมมาของกิจกรรมของ Free Fire นะครับผมแล้วก็1 ปีอ่ะนี่หนึ่งนี่ตอนที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะปี2014นะก็เปิดใหม่เนาะ ถ้าเปิดใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆนะก็เป็นลูกบี้สำหรับ2 ปี1 ปีไหมมันจะมีจะกินปืนมาให้เราใช่ไหม มันมีจะกินภาพวาดโอ้โหภาพอยู่ที่ตรงกลางดิ แล้วก็ ครบรอบ3 ปีถ้าเกิดเราเดินทางมาครบรอบ3 ปีไอ้ครบรอบ2 ปีเนี่ย ถ้าได้กล่องรวมใจไปเลยฟรีๆถาวรเนาะก็ มาสัก3 ปี เนี่ยมาสัก3 ปีถ้าเราได้อะไรบอร์ด ถ้าเราได้บอร์ดฟรีถาวรแบบจะเก็บบอร์ดโจ๊กเกอร์นะเออ นี่เป็นโกเคนบาแรกไอ้นี่ได้เลยนะก็ไปดูว่าจะ ไปที่ไหนฮะก็น่าจะเห็นหน้าปกนะฮะเพราะมันให้สุ่มแล้วก็ครั้งแรกนะ7 วัน ไปกดที่กิจกรรมนะกดกิจกรรมนะก็เป็นสไตล์โจ๊กเกอร์ผมนะเป็นสไตล์แห่ง วีรกรรมแล้วก็เป็นสไตล์โจ๊กเกอร์อันนี้เป็นสไตล์โจ๊กเกอร์เออมันเป็นสไตล์โจ๊กเกอร์นะ มันคือโจ๊กเกอร์ ถ้าเกิดเรากดที่รูปหัวใจเนี่ยมันเผื่อว่าไปแยกนะฮะมันก็ไปพบอีกตรงนั้นนะฮะ เป็นสไตล์โจ๊กเกอร์นะรอยยิ้มหน้ากว่าสุดยิ่งใหญ่นะซื้อสิ จะเป็นไอวอลโจ๊กเกอร์ผมนะก็เป็นไอวอลโจ๊กเกอร์นะก็ ต่อไปคือหน้ากากโนโจ๊กเกอร์ผมนะโอ้โหโจ๊กเกอร์ดูด้วย กระเป๋าโจ๊กเกอร์ มันนูตัวปากมันนูแบบ ไม่สวยแล้วก็แบบเปลี่ยนใจได้สีตรงเดียวเป็นเดบอร์ดโจ๊กเกอร์ผมนะเป็นสีม่วงๆเหมาะกับไอ้คนที่ใส่ชุดโจ๊กเกอร์ม่วงๆนะ ตรงนี้เป็นหัวใจไปได้ตรงนี้เลยผมนะก็ไปได้เลยกดตรงนี้ไม่ได้ตัวเขียนตั้ง นะครับผมแล้วก็กิจกรรมนี้แม่งมาสัก เดือนหนึ่งอะสัก1 วัน 2 วันมั้งก็ไปกดแรกได้เลยผมนะก็เป็นกดไม่กดได้สิกดไป สุ่มได้เลยนะกดเป็นเพจกับเพจถูกถูกไหม เฮ้ยมันโคตรถูกอ่ะ นะฮะก็ตรงนี้ไม่มีตังค์ไงก็ถ้าเกิดมีตังค์เนี่ยเมื่อไหร่ก็แบบมันรีวิวตัวละครนี้มือภาษามารถนู้นนี้คนรอด้านเนี่ย ไม่จะพูดเลย คอนแอลฟรีฮะ ว่าอนาคตจะมีแจกฟรีเปล่าแต่ไม่แน่ใจว่าผมก็ What? ก็เข้ามาแอดได้เลยผมนะกดตรงนี้ แล้วก็มากดใส่ไอดีผมไปด้วยฮะก็แคปหน้าจอไว้ดีนะเหี้ย ไอสัตว์เลี้ยงตัวนี้อะไรเข้ามาเล่นสักทีสัตว์เลี้ยงน้องฝันกินอะไรเข้ามา ต้นลอยสักพักหนึ่งก็เข้ามาผมก็รอไปดีนะครับ ไอ้โบลิ่งนี่ยังไม่มาขายเลยโบลิ่ง เหนียวนะ ก็โบจะออฟสวัสดีบ๊ายบายบายมาบอกข่าวสารให้น้องๆด้วยผมนะติดตามช่องกาลีน่าฟรีไฟ